มาแล้วครับน้องไลท์มาแล้วครับโดนแล้วครับน้องไลท์ อุ้ยปลาช่อนนี่หว่า ค่อยๆลากขึ้นมาค่อยๆลากขึ้นมา โอ้โหลากขึ้นมานี่ลากขึ้นมานี่เดี๋ยวตกน้ำ อู้ <laughs> อู้
เสร็จนอนไม้เดียว
ตัวเป็นโลอ่ะ โอ้ โชว์เลยโชว์เลยโชว์บริการเลย
นะแป๊บนึง
ครับน้องไลท์ครับผม วันนี้มาห้วยเสนงใช่ไหมลูก
นี่
แล้วใช่อะไรใช่หนอน
นอนนี่
ดูฮะดูปลาช่อนครับ โอ้โห <laughs> ตัวเบิ่มเลย ทำอะไร ดูฮะผลงานน้องไลท์ครับผมเนี่ยไปตีมันดิ เอาขี้ปากเลย ดูกระเป๋าใบเล็กไปเลย นี่ปลาช่อนห้วยเสนง น้ำสะอาดกินละมุนละมุน
หนูว่าแล้วทำไมหนูเป็น อันนั้น นี่ไง
ดูฮะ วิธีการที่ปลอดภัยนะครับต้องใช้ครีมจับตะขอออกนะครับ ตรงไรครับ
โคตรใหญ่เลย
อ่ะอ่ะ โชว์โชว์โอ้โห อย่าบังหน้า
เอาจนได้
โอเค
ทีมเตะกัดไว้เดียว
โหสุดยอด
เจอนอนปุ๊บดู
เออ ได้ความถึงปีหน้าเลยเนาะ
ใช่
อ่ะใส่กระเป๋าไป เดี๋ยวติดตามชมต่อนะครับผม